โอ้ในวันที่ฝนตกครับ นี่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่า โชคดีแต่เช้าเลย อะไรอ่ะ แม่นึกว่าจะจะเล่าเรื่องอะไรไม่น่าแม่ยังไม่รู้
เอาเรื่องที่แม่รู้ก็ไม่ใช่โชคดีเหรอ
เรื่องอะไร
มดกัดตูด
ไอ้ ไม่ได้จะเล่าเรื่องนั้น แต่มดกัดตูดจริงๆกำลังโมโหอยู่ โชคดีแต่เช้าเลยร้อยวันพันปีเว้ย คือกูตื่นค่อนข้างเป็นเวลามาก ไม่ว่ากูจะนอนดึกขึ้น กูก็จะตื่นประมาณนี้ มันจะตื่นเท่าๆเดิมตลอด กูก็ตื่นมา เฮ้ยนาฬิกาบอกเจ็ดโมงเว้ยโอเค นอน พยายามนอน ไม่รู้จะตื่นมาทำไม นอนไม่หลับว่ะ ตื่นขึ้นมา ไอ้เจ้าแม่งเวลาเดิมเลย นาฬิกาตาย <laughs> โชคดีวันนี้ก็คือนาฬิกาตายครับ ยังยังดีที่กูมีสติพอ ยังดีที่ไม่นอนหลับต่อ ไม่งั้นอาจจะตื่นบ่ายโมง โชคดีที่สองก็ Lucky Strike ครับ นั่นแหละครับ มดกัดตูด <laughs> นี่ดูโอ้โห นึกว่าหนังเรื่อง Gravity อือหือ production ระดับ กูเองอะวันนี้ leg day ครับ Wish me luck โอ้ไม่ต้อง luck แล้วดีกว่า พอละโชคดีไปเยอะเกินละ แค่ในชั่วโมงเดียวที่ตื่นมากูโดนไปสองเรื่องละ อือหือ พาเอฟเฟกต์เยี่ยมอืม
มางานของน้องๆมสวนะห้างเอ็มควอเทียเลยเว้ย
ไม่ได้เอากล้องมาครับ เพราะว่ากล้องแบตจะหมดครับ ถือว่าพร้อมนะสำหรับ week สุดท้ายแล้ว
พร้อม
ครบหนึ่งปี
พร้อมตื่นเต้นครบหนึ่งปีแล้ว
มันมันจะขึ้นเวทีเลยว่ะ
เออตื่นเต้น
ใช่
ก็ขึ้นเวทีจริงๆอ่ะ
ขึ้นเวทีโซเชียล <laughs> โอ้วันนี้แม่งหมดแรง หมดแรงชิบหายวายป่วงเลยว่ะ เสียดายก็คือรู้สึกว่าเมื่อคืนนอนไปนิดนึง
นี่หมายถึงว่า
นอนน้อยไปนิดนึงอ่าเมื่อคืน
อ๋อนอนน้อยไปนิดนึง
สุดยอด สุดยอดนี่ไม่ใช่แล้วนะยาหมอง
น้ำมันมวยหรือเปล่าพี่
ใช่ น้ำมันมวยยาหม่องแถวเนี้ย
เออกินแล้ว
เต็มเล็บเลย
สัญลักษณ์ของโอนสคูล
โอสกูเขาเรียกว่า
ใช่
old school pre workout
ใช่โอนสคูลเอาอ่ะ
ไม่ใช่ intake ด้วยเออเป็น pre workout แบบใช้ภายนอก
ใช่ไม่ไม่ ไม่ เอ้ยแต่มันใช้ช่วยได้นะมันเพิ่ม blood flow ไงเพราะมันร้อน
อ่าใช่เพราะมันร้อนแล้วเลือดไปเลี้ยงอ่ะ
ใช่ต้องไปเลี้ยงก่อน
อ่า
อ่า
นึกว่าอ๋อมันแต่มันช่วยได้นะ กิน
โอ้โห
เหนือขั้นกว่าการกินน้ำมันมะกอกว่ะ กินน้ำมันมวย
น่าจะร้อนไปทั้งท้องเลยพี่ น่าต้องน่าต้องล้างท้องอ่ะ
เอออ่ะพี่จอร์จเข้าฟิตต่อ
เจอกันครับพี่จอน
เจอกันพี่พศเดินทางปลอดภัย
ลุยดิพี่สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้เหมือนมาช้อปปิ้งช้อปปิ้งไอเดียนะฮะเอ้ยแปดทอเลยไม่ไประยองใช่ป่าวะ นี่เดี๋ยวต้องไปลองชิมที่นู่น มันชื่อขนมนิ่มนวลฮะของระยอง อันนี้มี ซี เอ็ม ซี ให้ลองด้วย เอาลองน้องบอกให้ลอง ซี เอ็ม ซี อ่ะอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้มาก่อน ยี่สิบเอ็ดเบอร์พักอะไรวะยี่สิบเอ็ดน้องเขาบอกว่าเอา เซียมซี ของที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมมาแปลใหม่ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะฮะด้านการงานทำอะไรช่วงนี้ก็ปังไปหมดทำเกี่ยวกับการค้าขายยิ่งปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ด้านสุขภาพถ้าใครอยากมีลูกชายจะได้อย่างใจนึก อาการเจ็บไข้ได้ป่วยหากใครเป็นอยู่ก็จะดีวันดีคืนกำลังหายปวดหลังแล้วด้านความรักจะได้เจอคนรักที่เหมาะสมซึ่งกันและกันด้านการเงินมีเงินใช้สอยสบายบือไม่ขัดสนมีลูกหนี้ก็จะได้เงินคืนในเร็ววันได้เงินคืนมีแต่ใบดีๆหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะ
อ๋อเรามีใบโชคร้ายด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ ถ้าเกิดเป็นใบที่โชคร้ายจะเห็นว่ามีสีแดงๆอยู่
อ๋อถ้าเป็นใบที่โชคร้ายจะมีสีแดงๆอ๋อนี่คือใบโชคร้าย
มีคำมีคำแนะนำ ใช่ค่ะ
สีแดงข้างล่างก็จะบอกว่าเป็นของนิ่มนวลเนี่ยมันช่วยได้นะ
อ๋อขนมนี่ดวงช่วยได้นะโอ้ตายตาย
เพราะว่าการที่เราได้กินขนมอร่อยอร่อยเนี่ย มันช่วยทำให้แบบว่า happy
happy น้ำตาลทำให้เรา happy อันนี้มากลุ่มน้องๆจังหวัดนครพนมนะฮะแล้วน้องเขาบอกว่าจะให้ photo สักอันหนึ่งพี่ก็เลยถามว่าคิดว่าพี่ชอบอันไหน คิดว่าพี่ชอบอันไหนอันไหนดูเป็นที่ที่สุดอ่ะให้เลือกเนี่ยสามคนคนละคนละอันเผื่อถูกเนี่ยมีอยู่ห้าอัน
อันนี้ละกัน
อ่ะหนูเลือกอันนี้
หนูเลือกอันนี้เหมือนกัน
พี่ชอบอันนี้ครับ
สอบตกไหมคะ
ไม่เป็นไรเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงแต่แค่แค่จิ้มคนแรกมันใช่แล้วไง
อ่า
เราอาจจะอยากจะ เราอาจจะแค่อยากกระจายความเสี่ยงเฉยๆ
อ่าใช่
โอ้แต่พี่ชอบนี้ครับพี่ชอบนี้ รู้ได้ไงว่าพี่ชอบเนี้ย
มูดมันดูมีความเป็นพี่อิสระ แน
ยังไงอ่ะ
ตอบดีนะ
ความเป็นพี่มันดูเป็นยังไงอ่ะ
เขาแหละมีความเป็นธรรมชาติ ลุย
ดูเก่าๆอุ้ย
นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับมากลุ่มนี้ครับสตูลเขาบอกว่าอันนี้คือขนมผูกรัก
ขนมผูกรักใช่
ข้างในเป็นไส้ปลา
ใช่ค่ะปลาทูค่ะ
น้องบอกว่า
อร่อยมากๆเลยนะคะ
แก้มเบียร์อย่างดี
ใช่ รับประกันด้วยพวกหนูเองเลยค่ะ ยิ่งกิน
ต้องร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องร้านนี้เลยค่ะ แบบว่าร้านนี้ดัง
คัดมาให้แล้วว่าร้านนี้กลมกล่อมสุด
คัดมาแล้ว สุดๆเลยค่ะ สั่งได้นะ
แต่เมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยน้องเขายกให้ทั้งถุงเพราะว่าผมบอกว่าอยากเอาไปกินกับเบียร์
ค่ะ หนูมอบให้เลยค่ะทั้งถุงขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาแล้วเอาแล้วน้องให้เปิดไพ่ทาโร่อีกแล้วเป็นไพ่ทาโร่ออกแบบใหม่นะทาโร่บ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่
อันนี้ก็คือใบหลักใช่ไหม ใบเดียวเหรอ
ใบเดียวค่ะ
อ่ะได้อะไร
The Judgment ค่ะ
อ๋อได้ The Judgment เหรอ
ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับการเป่าประกาศค่ะว่าอาจจะมีเหตุการณ์หรืออะไรสักอย่างที่เราต้องการที่จะบอกให้คนอื่นได้รับรู้ จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ตาม
อ่าฮะ
ก็เลยแนะนำดูดวงหมอตะเกียบให้ค่ะเพราะว่าถ้าเรามีอะไรที่ไม่สบายใจที่อยากจะพูดมันออกมา
อ๋อ
หรืออาจจะสบายใจก็ตามแต่เรายังกังวลอยู่ว่าจะพูดมันดีไหมเนี่ยให้แม่หมอเป็นที่ปรึกษาเราได้ว่าสิ่งที่เราพูดไปมันจะดีหรือไม่ดีจะทำดีไหมให้เขาเป็นเหมือนที่ปรึกษาสร้างความมั่นใจให้กับเราเองค่ะ
แปลว่าถ้าพี่ไปหาดใหญ่ควรไปหา
ควรไปหมอตะเกียบค่ะ
หมอตะเกียบ
ใช่ค่ะคนนี้เลย
คืออันนี้ใช่ไหม โอเค
ถ้าใครแบบชอบดูดวง
ต้องจำไว้
แนะนำค่ะ
เราโชคชะตาผูกกันว่าต้องไปดูเสร็จแล้วครับกับน้องๆแก๊งท่องเที่ยวนี่น้องบอกอยากออก Subdar
แม่ครับ
แม่ครับ
ออกแล้วออกแล้วนี่
ออกแล้วออกแล้วเฮ้ยเฮ้ยออกแล้วออกแล้วดูทุกตอนด้วยน่าจะเป็นสุดท้ายแล้วป่ะที่ได้ออก Subdar ไม่รู้เหมือนกันอ่า Subdar ครับ Subdar คณะอะไรคณะอะไรคณะอะไรบอก เย่เย่เย่ไปเลือกตั้งกันด้วยนะ
ผมเลือกมาแล้ว
อ่ะเลือกมาแล้วเหรอ
ล่วงหน้าล่วงหน้า
โดนเขียนผิดเปล่า
ไม่รู้ว่าเขาเอาเขตผมไปทำอะไรหรือเปล่า
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่จอร์จเดินเข้าออฟฟิศมาแล้วความโชคดีของการเข้าออฟฟิศเริ่มโดยการที่กูก้าวเท้าเข้ามาออฟฟิศและไอ้มินก็บอกว่าแม่กลิ่นเท้ามันโดดเด่นเสียเหลือเกิน
สีถุงเท้ามันโดดเด่น โอ้ย สีถุงเท้ามันโดดเด่น
กูก็ว่ากูเป็นคนไม่มีกลิ่นตีนนะมันก็ไกลนะเอ๊ะทำไมมันมันไปเตะอะไรขนาดนั้นวะไอ้นี้เดินเข้ามาไอ้ไนท์ก็กินข้าวอยู่พี่จอร์จก็มองไปเฮ้ย มึงผอมลง ไนท์มันผอมลงไนท์มันผอมลงสายตาพี่ยอดมันจะไวกว่าปกติเว้ยแต่มันตรงแต่สายตากูตรงแน่นอนไนท์กูเดินตามอาจารย์แดง คือ ธรรมะแท้ไม่มีคำว่าปลอบใจ ผอมลงคือผอมลงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมผมพยายามฝึกอยู่ผมพยายามฝึกอยู่
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว
ผมฝึกนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะที่พี่บอกเลยแล้วก็นิ้วโป้งที่ถูกถูกตำแหน่ง
เออเออ เออเออเออมือมือมึงสวยเลยตอนนี้มือมึงสวยเลย
ใช่ปะ
เออเออสายเพี้ยนลูก
เออมันมันเพี้ยนมันเพี้ยนแหละ
สายสายสายเพี้ยนลูก สาย
มันเพี้ยนเลยนะ
มึงตั้งสายก่อน
เฮ้ยอ๋อธรรมะแท้ไม่มีคำว่าปลอบใจ
ใช่มึงตั้งสายก่อนไอ้แบตหมดมึงเคยติดกระดุมเอาเม็ดแรกไปติดรูสองไหมล่ะอาร์ต
โอเค มันเป็นที่กระดุมเป็นแรกแหละ
มันเป็นที่มึงมันไม่ได้เป็นที่กระดุม สายมันเพี้ยนมึงตั้งสายก่อน
อะ
เอามานี่ tutorial fret ห้า fret เจ็ดทุกทีมึง fret ห้ากับสายเปล่าใช่ไหม
อ่ะ
ทีนี้พอมึงจะ fine tune มันมึง harmonic fret ห้ากับ harmonic fret เจ็ด
คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ harmonic คือการที่ไม่กดลงไปใน fret ไงคือแค่วางไว้ให้มันเป็น harmonic ขึ้นมา เห็นนะ
อืม
มันจะ fine tune ง่ายกว่า
อ่า
อ่ะ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่ามันจะสั่นเว้ย
อ่า
ถ้ามึงฟังฟังดีๆอ่ะถ้ามันไม่ตรงอ่ะมันจะสั่นวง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 แล้วมึงค่อยๆปรับมันจะมันจะสั่นน้อยลงจนมันเป็น harmonic เท่ากันมันจะ fine tune ได้ง่ายกว่ามึงมาตึงแล้วตึงแล้วตึงตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้วถ้ามันนิ่งคือตรง อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวลองนะ
อย่าเล่นกีตาร์สายเพี้ยนเข้าใจไหมครับน้องอาร์ต
จะพยายามฝึกฝนครับ
เพราะหูมึงจะเพี้ยนกูพูดจริงๆอย่าติดกระดุมผิดเม็ดเพราะหูมึงจะเพี้ยน
นำมันอีกยังไงวะ
harmonic คือดีดดีดดีดแล้วยกนิ้วชี้มึงวางให้ตรง fret วางให้ตรง fret
เนี่ยตรงไปเลย
ตรงพ่อมือนั้นเขาเรียกกลาง
ตรงเป็ด
ให้นิ้วตรงกับ fret อันนั้น fret สี่เหี้ย
โอเค
เออ ไม่มีคำว่าปลอบใจ อ่ะ
อ่ะ
มาแล้ว
อ๋อมันอย่างนี้เหรอผมเข้าใจผิดมาตลอดว่ามันต้องแบบอยู่ตรงกลาง
เออ อ่า
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละที่กูตั้งสายแบบนี้เพราะว่ากูเล่นเบสซึ่งพอมันมาเป็นกีตาร์แบบเนี้ยมันจะใช้กับสายล่างไม่ได้
อ๋อ
เพราะ harmonic มันขึ้นยาก อ่า
ไอ้เหี้ยมีแววมีแวว
ไป lesson two
มีแววมี แววเริ่มดูว่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มา lesson three
มาออฟฟิศแล้วครับมากำลังถามทุกคนว่าดูพี่อี้กันหรือยังมันกล้ายังไม่ได้ดูนะฮะยังไม่ได้ดูฮะ
ยังไม่ได้ดูเลยช่วงนี้ไม่ได้ดูดีเบตแล้ว
พี่จอร์จก็ยังไม่ได้ดูนะฮะ
เดี๋ยวพี่จอร์จจะดูตอนขับรถกลับบ้าน
พี่จอร์จถามถามว่าเป็นยังไงใช่ไหมบอกเลยว่ารุ่นพี่ของชัยวุฒินี่เป็นไง
โอเค
แค่แค่เปรยแค่นี้ก็น่าดูแล้วฮะ
โอเคเป็น
ตึงกว่า
ปรมาจารย์ของท่านชัยวุฒิ
ปรมาจารย์ชัยวุฒิมันจะยังได้อีกถ้าไปได้อีกนี่คือพี่อี้เลย
โอเค น่าสนใจ
โอ้ยที่ดี
คำเปรย teaser ที่ต้องดู
เออเป็น teaser ที่ต้องดู
ที่ต้องดูเดี๋ยวขับรถกลับเจอกัน
จอร์จกูมี activity เสนอเว้ยตอนเดิน
ทำอะไร
สวดมนต์
ไอ้ cardio จงกรม
ใช่
โอ้ my god
ใช่จริงๆมึงทำไมมึงคิดไม่ได้ใช่ไหมสงสัยดิ
ใช่ทำไมกูถึงคิดไม่ได้วะ
เพราะอาจารย์กิ่งฟ้าบอกแล้วใช่ไหมว่าควรสวดทุกวันมีช่วงหนึ่งกูก็สวดแล้วช่วงนี้กูขาดไปแล้วกูรู้สึกว่าเฮ้ยมันมา
โอ
feel กัน้พอดี
กูรู้สึกว่ากูจะไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวอะไรวะ
กูเดินไม่จบแน่ๆเลย
เฮ้ยเอาจริงๆมันใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีเองเว้ยสวดอะ
เออแต่แม่ง make sense ว่ะสวดอะไรวะชินบัญชร
ไม่แล้วแต่ที่มึงอยากจะสวดของกูสวดของที่อาจารย์กิ่งฟ้าให้มา
กูอยากสวดชินบัญชรพรุ่งนี้กูจะลองหลังจากที่กูจัดการทุกอย่างแล้วเฮือกสุดท้าย
เอาตอนเริ่มเลยก็ได้เว้ยมึงจะได้กะเวลาได้ว่ามึงใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อ measure เวลาก่อนมึงจะสวดกี่จบดีกว่ามึงจะสวดกี่จบจบเดียวก็พอมั้งสบายสบาย
ไอ้เชี่ย จบเดี๋ยว ใช่แล้วก็ฝึกทุกวันแต่แม่งเป็นไอเดียที่ดีโอเคกูเข้าใจภาพมึงแล้วทีแรกอ่ะกูคิดว่ากูจะต้องสวดตลอด
ใช่
cardio ไม่ใช่
ไม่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 
มันคือสวดเท่าที่เราอยากจะสวดแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น
สวดจบเดียวมันก็มันจะ measure เวลาได้หรือจะสวดเก้าจบก็มันก็ measure เวลาได้
Brilliant
brilliant นะฮะ
ใช่
brilliant ของกูก็จะสวดอิติปิโสเงินล้านเก้าจบแป๊บเดียว
อุ้ยนั่นเก้าล้านเลยนะ
เออ
income วันละเก้าล้านเลยเหรอ
ไม่รู้แล้วก็สวดพระพิฆเนศสวดพ่อแก่
อ่าฮะ
สี่อันกินเวลาไม่ถึงสิบนาที
ไอเดียมึงดีไอเดียมึงดี
แล้วเราเดินอีกตั้งครึ่งชั่วโมงของมึงชั่วโมงนึงโอ้โหเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
เออพรุ่งนี้กูจะลองทันทีถ้ากูเดินไหวนะวันนี้กู leg day มา
ไหนเอาเปล่าตอนเดินไปสวดมนต์ไปด้วย เฮ้ยมันมันมันจริงๆ
ไว้ก่อนแล้วกันนะ
ไม่
จริงๆ
คือมันคิดกูคิดอย่างนี้กูคิดอย่างนี้คือการเดินเนี่ยมันคือการสร้าง immune ให้กับ physical body เราส่วนการสวดเนี่ยมันสร้าง immune ให้กับ spiritual เรามันได้สองต่อสองเด้งอ่ะคิดง่ายๆก็คือเล่นโป๊กเกอร์แล้วได้ซูทเนี่ยใครจะไม่เอาวะ
ศูนย์เก้าสองคุณจอนเล่นเหรอ
เก้าสิบสองมึงโยนทิ้งแน่ถูกต้องไหม
อ่า
แต่ถ้า pot มึง deep แล้วมึงเก้าสิบสองมามึงเป็น big blind มึงอาจจะเล่น
ก็เป็นไปได้ก็อาจจะเล่นก็ได้
ใช่ไหมล่ะ
เออ
มันเหมือนชีวิตติดซูทอ่ะ
เออชิติศูนย์อ่ะอ่ะให้ก็ได้ให้ก็ได้
สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับซูทคือสองใบเป็นดอกเดียวกันมันลุ้นฝัดได้แค่นั้นแหละ
ไปอิสระไปเดินจงกรมดีกว่า
อยากเห็นพี่
ได้เวลาแล้ว
ใส่ผ้าเหลือง
อะไร อยากเห็นใส่ผ้าเหลืองแล้วเดิน
แล้วเดินแล้วสวดมนต์ออกเสียง
ดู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 ไอ้ตรงนู้นตรงนู้น
อิสระไปหาซื้อกางเกงวิ่งสีส้มดิ
มีอยู่ไม่ได้เอามา
เออ เออ
ไม่จะเอาผ้าห่มสีส้มข้างบนอ่ะ
ไม่มันจะอึดอัดถ้าเป็นผ้าห่มอ่ะ
ได้
เอาแค่กางเกงกางเกงอันเนี้ยก็พออ่ะมึงควรสต็อกไว้สักสิบตัว เอาให้หาขี้แตกขี้แตนทุกวัน
เดินมาเห็นพี่แบบสวดมนต์อยู่ ต้องมือแบบอย่างนี้
ไม่ไม่ของพี่นับลูกประคำเอา
เราเดิน โอ้
อย่างนี้เอาเวลานับเก้าจบอ่ะพี่จะเดินแล้วทำอย่างนี้เอา
โห โอ้โห โอ้โห
ออฟฟิศเรามีห้องพระด้วยเหรอ
เรารู้สึกโอ้โหรู้สึกขลังขึ้นมาทีเร็วเลย
มึงกลับมาไว้ผมอีกทีอ่ะแล้วถัก dreadlock ภาพมึงยังโคตรเท่เลยเออเดินสวดมนต์นับลูกประคำถัก dreadlock
ฤาษีชัด
มึงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกได้เลยนะเว้ย
ๆนี่กูไม่ได้ล้อนะกูทำจริงๆกูสวดจริงๆ
คนดูต้องหลีดตามนักมายากลพี่นักมายากลหลีดไปไหนพี่ต้อง
มึงเป็นนักวิทยากรเพศอะไรวะ
ได้ตัดไพ่ตัดไพ่เราตัดไพ่
อ่ะ
เนี่ยใบบนถ้าเกิดสมมติหลังกาไม่มีเขียนให้ผมรู้เลยเนี่ย
ก็กูอยากจะตัดใบเดียว
ทำไมเล่นตามเขาไม่ได้หรอเขาขอใบเดียวอ่ะ
อ่ะอ่ะ ตัดไป ได้ก็ได้เอาเดียวก็ได้
อ่ะเนี่ยกูตัดมาหนึ่งใบ
ลองลองดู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 ดูคนเดียวดูคนเดียวดูคนเดียว
อ่ะดูคนเดียว
เคยดูหนังเรื่องนี้ปะ
กูไม่บอก
เฮ้ยเขาไม่ยอมให้อ่านใจขอเดาสีนะไพ่ไพ่มันมีสี
เออ เออ
อุ้ยมันมันโทนสว่างสว่างนะแต่มันมีมุมที่มืดเหมือนกัน
เหมือนมึงบีบงานว่าอยากได้สีดำแบบไบรท์ครับ
สีดำแบบพาสเทล
เป็นหนังแนวแบบฆาตกรรมหน่อยไหมฆาตกรรม
มั้ง
หนังเรื่องไซโคพี่
ฮะ
ใช่ปะหนังเรื่องชื่อเรื่องว่าไซโคปะ
ใช่
เมื่อหลัง
ก็มึงอะ
ก็บอกแล้วก็
ตั้งแต่แรกอะให้กูเลือกอันนี้อะ
ก็บอกแล้วว่าให้หยิบกลางกองใบอื่น
คือมึงรู้ตั้งแต่กูหยิบมาแล้วมึงทำเป็นคุยไม่ได้สีนั่นสีนี่มึงรู้ว่ามึงพ่อมึงยื่นไซโคมาให้กูไง
ตัดไป
เอามามามันเอาเอามานี่
อ่า เอาทุกกลางรู้จะเล่นยังไงวะเนี่ยเกลียดแล้วเนี่ย
กูจะวัดอาคม
เออ
นักมายากลไม่ได้ทำได้ทุกอย่างนี่
กูเลือกอันไหน
เนี่ยแล้วถามอย่างเงี้ย
กูกูเลือกอันไหน
คือ
โอ้
นักมายากลไม่ได้อ่านใจได้
โจทย์เดียวกับเมื่อกี้เลย
เราต้องทำความเข้าใจก่อนคำว่ามายากลเนี่ยมายาคือภาพ มายาที่สร้างขึ้นมากลคือวิธีการสร้างเมื่อกี้กูยังไม่ได้แตะไพ่เลยพี่กูยังไม่ทันได้สร้าง
มันเหมือนกับที่มึงให้กูเลือกหนึ่งใบแล้วกูมาดูเลย
มันต้องมีเทคนิคไงเมื่อกี้ ยังไม่ได้ได้เห็นเทคนิคอะไรเลย
ก็คือมึงรู้อยู่แล้วว่ากูเลือกอะไรมาใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้มันจะไปรู้ได้ยังไงเรา
อ้าวก็ ตอนนี้มึงก็ไม่รู้เลยแต่มึงตอบมึงทายถูกตลอดไง
ขอไพ่หน่อยขอไพ่หน่อยได้ป่ะขอไพ่ได้ป่ะ
ยังไม่ได้
เนี่ยเห็นป่ะพอยังไม่ได้แล้วทายยังไงอ่ะนึกว่าผมไม่มีเบาะแสเลยคิดหรอวะ
อ่ะ กูให้ไพ่มึง อ่าเล่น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 กลเล่นกลเล่นกล
มาเล่น ผมพยายามอยู่พี่
อืม
ผมพยายามจะเอาตัวรอดจากตรงเนี้ย
มึงทำได้อาร์ต
พี่มันต้องมีเทคนิคมึก
มึงทำได้
หรอ
เออ
ไม่ได้
เนี่ยมึงอ่านใจกูแล้วเมื่อกี้มึงเข้ามาอ่านใจกูใช่ไหมเนี่ยมึงรู้ความจริงแล้วอะ
รู้ก็เหี้ย
ต้องไม่อยากไปพูดกับลูกค้าแบบนี้
มันไม่ได้เล่นเลยมันหยิบไปไปโต๊ะแล้วก็แบบจึ๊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 บอ่ะอย่างเงี้ย
มันคือตรรกะเดียวกันกับตาก่อนๆหน้านี้เลย
มันคนละตะกะพี่ตะกะแรกคือผมถืออย่างนี้แล้วบอกพี่จอตัดไพ่ไปจำนวนหนึ่งผมไม่ได้ถือไพ่ไง
พี่จอร์จแอบมาดูถูกต้องไหมฮะพี่อาร์ตให้พี่จอร์จเลือกหนึ่งใบ
อ่า อ่า
ให้พี่จอร์จแอบมาดู
อ่า
อ่ะพี่จอร์จก็หยิบมาหนึ่งกองแล้วพี่จอร์จก็แอบดูหนึ่งใบ
อ่า เอ้ยก็ดู
แล้วพี่จอร์จก็เอากองคืนพี่อาร์ตแล้ว
อ่า เออใช่
เนี่ยอาคมพี่อาร์ตมันจะสำแดงเดชจังหวะนี้
เอาวะหนึ่งในยี่สิบสี่
นี่นักพยากรณ์นะเนี่ย
มันต้องมีวิธีแหละแต่เมื่อกี้มันไม่มีแค่นั้นแหละ
เออเออ ตอนนี้มึงรู้แล้ว
ไม่รู้
มึงรู้แล้ว
ไม่รู้จะรู้ได้ไงอะ
ก็ก็เมื่อกี้มึงเข้ามากูสัมผัสได้ว่า อ่าฮะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัดได้เดี๋ยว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 พี่เจตัด
เตรียมกันแล้วเหรอเนี่ย
ผมจะเดาพี่จอแล้วนะ
เออ คือตอนนี้มึงรู้แล้วเพราะว่ามึงเมื่อกี้มึงเข้ามาอยู่ในจิตใจกูแล้วมึงอ่านใจกูเสร็จแล้วอ่ะอาร์ต เฮ้ยมึงเลือกแล้วเหรอ
คำว่ามายากลเนี่ยมายาคือภาพมายาที่สร้างขึ้นมาเมื่อ
มึงทำได้อาคมพี่อาร์ตมันจะสำแดงเดชจังหวะนี้
ไฟสีดำ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้อาร์ตเหมือนอันที่กูบอกมึงเลย
ไม่ต้องพูด
อะไร
ไม่ต้องพูด
ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องบอกอ่ะ
ไทยไทยชื่ออะไร
มึงรู้แล้วตอนนี้อาร์ตมึงรู้แล้ว
ไทยชื่ออะไรนะไทยอะไรนะไทยอะไรนะ
คนดูเตรียมคนดูเตรียมกับน้องมายากลแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่เจไปตัดตรงนี้ตัดได้ตรงนี้ตัดได้ อะไร
เฮียเอ้ยอุตส่าห์บอกแล้ว เป็นเครื่องพิมพ์ไอ้เฮีย
ไม่ได้เล่นกับพี่จอไม่ได้ อยากคนดีขนาดไหนก็เล่นไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวกูจะไปฝึกมาใหม่
ฝึกเป็นคนดูที่ดี
ยังจะฝึกอีกเหรอ
เออ
ยังจะฝึกอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปฝึกมาพรุ่งนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะมาดูคนมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมแหลมๆไว้ให้
เตรียมหรือเตรียม
เตรียมเตรียมเดี๋ยวจะหานี่แบบเฮ้ยมันทำยังไงวะอย่างนี้เลย
เออเออเออ นี่เห็นไหมคนดูสนุกเต็มเลย
สนุกสนุก
จริงๆอะมันเป็นโชว์ของเราสองคนด้วย
เฮ้ย
มันไม่ใช่โชว์มายากล
ใช่เหรอ
มันโชว์ตลก
ทรมานวะ ไม่คือไม่เคยเล่นมายากลที่ไหนแล้วแบบเครียดอะทรมานอะ อันนี้อาจจะเป็นที่แรก
เฮ้ยพี่อาร์ตเขาเป็นนักมายากลจริงๆนะเว้ยวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาไปรับจ็อบเป็นนักมายากลจริงๆมึงเอากลนี้ไปเล่นมาไหน
ไม่ใช่
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่ใช่ มันอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่กลเลย
เอาเหรอ
อ๋อ
เออ
รับสมัครคนดูมายากล
เออ
มืออาชีพ
พี่จอยเป็นคนดูมายากล
ไม่เล่นแล้วได้ไหม
พรุ่งนี้ขอฝึกอีกที
อ่ะได้
เออ
โอเค
สนุกดี
คน
คนดูสนุกคนดู
ไม่ได้ถามอะไรเลย
เราอะสนุกคนดูเนี่ยสนุกเราอะสนุก
ไม่ได้อะไรเลยไม่ตายเล่นไม่ได้ว่ะ
นี่มาไม่ทันนะเนี่ยเมื่อกี้เขาโชว์พี่จะไปห้าหกกลนะ
อึ้งมาแล้วหลายรอบ
ใครอึ้ง
สภาพมันเลยเป็นอย่างนี้
นักมายากลอะอึ้ง
มันเลย
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยว่ะ
มามาอีกอันหนึ่งแล้วเหรอ
ไม่ครับเอาไพ่มาเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ไอ้จะโชว์อีกกัน ให้พี่จอดเลือกอ่ะ
พูดแล้วก็เอาซะหน่อย
เออเออเออ
เอาแบบจริงๆอ่ะ
เออ
จริงๆเลยอ่ะเลือกไปไปหนึ่ง
กูตั้งใจดูทุกอันอันนี้
ได้ได้เลย
เออ
หยิบไปดูหยิบไปดู
อ่าให้ให้ให้คนดูดู
ได้ได้ให้คนดูดูอ่ะวางให้ดูอ่ะ
ให้คนดูดูให้คนดูดู
โอเควางไว้
อ่ะวางไว้
ฮึบนี่นะ
อืม
ตัดไพ่อึ๊บ
อืม
ฮึบ ผมจะทายไพ่พี่จอร์ด
เช็คเช็คก่อน
เอ้ย
มันก็แค่สับแล้ว position ให้ถูกแค่นั้นเองอาร์ต
อะไรมันอยู่กลางกองเลยเนี่ย
มันก็แค่มึงใส่เข้าไปแล้วมึงสับ position ให้มันถูกเหมือนพวกเซียนป๊อกเด้งอ่ะ
ทำไม่เป็น
แน่ จำไม่ได้เลยเมื่อกี้
สีดำใช่ป่ะพี่
เฮ้ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไออาร์ต
ใช่เหรอขอร้อง
คนดูอึ้งกันหมดแล้วนะ
อะไรยะ
ห้าสิบห้าสิบอีเหี้ยสีดำอ่ะ
มันมีอยู่สองสีอะ
เฮ้ยเจ้ามาลงมาห้าคนดำอันนี้ของตาที่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของตาที่แล้ว
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่
คนดูอ้วงเงินหมดแล้ว
ใช่ไป
กูไม่รู้
เอ้า
กูไม่รู้คนดูดู
เอ้า โถ่เอ้ย
มันใช้อยู่แล้วนี่คอมเมนต์กันข้างล่างเลยอาคมพี่อาร์ต
เดี๋ยวอยากเห็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
แต่สองตาแม่งห้าโพดำทั้งสองตาเลย
ก็พี่จอดเลือกเองอันนี้ผมไม่รู้ใครจะรู้อ่ะ
มันคือเปิดทั้งสำรับมันเป็นห้าโพดำหมดเลย
อ๋อหมดเลยอ๋อทุกใบเหมือนกันหมดอ๋อ
ใช่คือทุกมันห้าโพดำห้าสิบสองใบ
อ๋อ ถึงว่า
ไม่เล่นหรอวะ เหนื่อย
เนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยมึงเปิดออกมาใช่ป่ะมันเป็นห้าโพดำทุกใบโอ้โหคนดูตบมือเลยด้วย
ตบมืออะไรวะ
แล้วพอเปิดมาอีกทีกลายเป็นสำรับปกติอย่างงี้ไง
อุ้ย
เนี่ยคิดโชว์ให้เลยเนี่ย
ไม่ต้องพูด เล่นไม่ได้วะเล่นไม่ได้วะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะกินข้าวเย็นแล้วอ่ะนะ แต่ว่า ไม่มีช้อนเลยสักอันหนึ่ง แต่ก็หิวเหลือเกินก็วานยายนะครับ เอาซ้อนส้อมมาให้หน่อย
ไม่ไหวแล้ว ไม่มีแรง
<laughs> ทำไม
ไม่มีแรง พี่หมดแรงมากเลยว่ะตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่าแบตกระพริบมากเลยว่ะถ้าเป็น iPhone คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ Leg day เดินชั่วโมงเมื่อกี้ก่อนออกมานั่งดูเป็นผู้ชมนักมายากลนี่อาร์ตเหนื่อยมาก
ปวดท้อง
การพยายามเป็นคนดูมายากล
เหนื่อยเหนื่อยในแง่ไง หรอ
อืม
ขำมาดิ
<laughs> ยาวมากแล้วนะ สัปดาห์วันนี้ยาวมากฮะแต่ว่าให้จะให้มันจุกๆไปเลย ที่จะพาพวกมึงมากิน นี่คือขนมจีบงานแต่งพี่จอร์จพี่จิ๋ว
ใช่แล้ว สั่งมาวันนี้คิดถึงอยากกิน
ใช่ครับ เขาชื่ออะไรนะ
แต่ก่อนชื่อจีบละมุนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นจีบครบเครื่อง
จีบครบเครื่อง
อืม
ต้องจิ้มอันนี้ แล้วก็จิ้มอันนี้ด้วยสองจิ้มหนึ่งสองสามอืม
ไม่เคยมีแบบส่งมาให้กินฟรีไม่มีนะ คืออร่อยก็บอกอร่อยซื้อเองก็บอกซื้อเอง ถ้าสปอนเซอร์หรือใครให้มาแล้วอร่อยก็บอกอร่อย
ใช่
ไม่อร่อยก็ไม่บอก
อันนี้คือคือคือลบภาพแบบจีบภัตตาคารฮ่องกงไปก่อนมันเป็นจีบไทยๆที่แบบ simple good
อืม พรีเมียมหน่อย เออ
แต่แบบคิดถึงเสมอ
อร่อย อืม ใช่
ไปพักก่อนละ
ให้เธอไปพัก พัก พักกันเสียก่อนรู้แน่นอน
มา
ตกลงกันก่อนว่าจะไม่รัก จบ
แน่